มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map Split นะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะเป็น map obby แนวสามัคคีนะเว้ยแต่เล่นคนเดียว เห็นไหม ตัวกับขาแยกกันเว้ย โอเคนะก่อนจะไปดูความสามัคคีก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงเก้าไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเดี๋ยวมาทดสอบดิกด R เว้ยขากับตัวจะแยกกันถ้าเราจะประกอบกันล่ะ ประกอบกด T โอเค มันเริ่มกันเลยไปไหนไม่รู้มันบอกให้ไปทางเนี้ย ทางผ่านน่าจะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมอันแรกเราต้องดันกล่องเว้ยผมเล่นแบบไม่ต้องแบ่งครึ่งได้ปะ <laughs> มันต้องแบ่งครึ่งตัวละครเงี้ยต่อมาเราต้องเอากล่องมาวางไว้เนี่ยกด F วางกล่องลงไปเอาอันนี้ผ่านด่านแล้วเหรอ อ๋ออันนี้เข้าได้ทั้งตัวประตูนี้เข้าได้ทั้งตัวโอเค ฉันจะไปเอากล่องยังไงอะ กด R แยก เฮ้ยให้ขายืนเออ แล้วก็มาหยิบกล่อง นี่ไงกด F หยิบกล่อง เอ้ยอันนี้เขามีวิธีเล่นให้ด้วยเหรอให้ตัวถือกล่องแล้วให้ขาโดดขึ้นไป <laughs> กด R นี่ไงมามาเรียกขาไปก่อนอ้าว แล้วขาจะไปไงให้ตัวทิ้งกล่องก่อน อ๋อผมรู้แล้วท่านผู้ชม ให้ตัวดันกล่อง <laughs> ดันกล่องมาใส่ตรงนี้นี่ นี่แล้วก็กล่องมาใส่ตรงเนี้ย เออรวมร่าง เอ้าผมจะไปหยิบกล่องทำไม เอ้าเอ้า แล้วก็รวมร่างกันแล้วก็วิ่งขึ้นมา จะกระโดดขึ้นไปตรงนั้นเราต้องทำตามรูปเนี้ยแยกกันถือกล่องแล้วก็เอาขาเรากระโดดขึ้นมาเนี่ย เออ แล้วก็ตัวเราก็จะขึ้นมาด้วยเห็นไหมอันนี้ก็ รวมตัวกันแล้วก็เข้ามาในนี้อันนี้คือฉันผ่านแล้วใช่ปะอันนี้เป็นไงเนี่ย เวรกรรมละ กระโดดไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันมีแรงโน้มถ่วงเข้ามาเกี่ยวข้องนี่วะเออ เออกราฟฟิตี้นี่วะ โอ้โห <laughs> แล้วเราก็เข้าไปทั้งตัวและหัวใจ แล้วไปไหนต่อวะ อ่ะทิ้งกล่องลงไปเรามาอยู่ในด่านต่อมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเหยียบนี่อะไรเปิดประตูเปิด ปุ๊บปุ๊บไม่ได้ ต้องกดแยกกันอีกแล้วสินะ โอเคให้ขาเหยียบนี่ไว้นะท่านผู้ชมแล้วเราจะไปไหนไม่รู้ แต่อันนี้เขาบอกเข้ามาทั้งตัวได้แสดงว่าเราเหยียบนี่ไว้ เราก็ให้ขาเราเดินมา แล้วก็มารวมร่างกัน แล้วก็เข้าไปในนี้เฮ้ยอันนี้ยังไงอ่ะกระโดดไปแบบนี้ได้เลยปะใช่ปะวะ ง่ายขนาดนั้นเลย อ้าวแต่ไม่เงื่อนไขและด้านนี้เข้าได้แต่ส่วนล่างนะท่านผู้ชมด้านนี้เข้าได้แต่ส่วนบนเว้ย เราต้องแยกกันอีกแล้วสินะเพื่อนญาติขาของฉัน เออแบบท่านผู้ชมผมเพิ่งสังเกตเว้ยถ้าส่วนเนี้ยเรากระโดดไม่ได้นะเว้ยถ้าเราเล่นส่วนบน โอ้โหอันนี้อันนี้เอามายืนไว้นี่ เราก็ไปเล่นส่วนขา เอาขาเฮ้ยจะมีกล่องอะไรให้เราวะแต่ผมลองดันกล่องออกไปเลยแล้วกันไม่รู้ว่าเพื่ออะไรทำตามเขาบอกนะ น่าจะดันเข้าไปในนี้หรือเปล่า นี่ไงประตูแห่งแสงสว่างนะผู้ชมอันนี้น่าจะทางผ่านเรา โอเคแล้วแล้วตัวผมจะออกมาไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แล้ว น่าจะเอากล่องนี้ท่านผู้ชมนี่นี่เนี่ยมาให้ตัวเราถือเข้าไปเว้ยแล้วก็เอาไปวางเออ เปลี่ยน นี่ไง เออเราก็เอามาวางตรงเนี้ย เนี่ย แล้วก็รวมร่างกันเอารวมร่างดี <laughs> เออ นี่ไงแล้วก็จะเข้ามานี่โอ้โห ไม่ยากเลย มาละด่านต่อมา โอ้โหอันนี้แต่เราสามารถเดินทะลุได้เลยนี่หว่าอ้าวแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่ออันนี้เข้าได้ทั้งตัวและหัวใจอันนี้เข้าได้ครึ่งตัว ไม่นี่หว่าเข้าเข้าได้หมดเหรอส่วนใดส่วนหนึ่งเข้าได้อ๋อแยกล่างกันซะเอาด้านบนเข้าแล้วกันอันนี้เข้าได้แต่ส่วนล่างว่ะ มีบันไดให้ด้วยคืออะไรวะอันนี้เข้าได้แต่ส่วนบนเหรออ้าว ล่วง แต่ผมน่าจะเอาส่วนล่างเข้าไปก่อนนะผู้ชมเว้ย เอ้าอันนี้ก็เข้าไม่ได้หรือต้องไปทั้งตัวเหรอ เออว่าสัญลักษณ์มันก็มีบอกอยู่ไปทั้งตัว เอ้าแต่แต่เข้าไปมันล่วงหมดเลยวะ มันต้องมีอะไรแน่นอนเอาตัวขึ้นมายืนบนนี้ แล้วไงต่อ เอาด้านล่างโดดขึ้นไปนี่ไงโดดได้ละเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนไม่รู้มั่วเดี๋ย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 ว แล้วก็ตัวด้านล่างเหยียบนี้ นี่ไงแล้วตัวเราก็จะมา เราก็กระโดดแล้วก็รวมรวมร่างกันได้ปะ กด R ไม่ใช่กด T รวมร่าง โอเคอันนี้เข้าไปได้ทั้งตัว เฮ้ยอันนี้เข้าไปได้เฉพาะส่วนล่าง อันนี้เข้าไปได้เฉพาะส่วนบนวะ อ๋อมันให้ไปดันกล่องเอาเวรกรรมเข้าผิดทาง นี่ให้ดันกล่องไปใส่อันขาวๆนะท่านผู้ชม นี่ไง เออแล้วก็เอาส่วนล่างไปเอากล่องมาอีกสามัคคีคือพลังโอ้ขี้เกียจดันเอาตัวมายกเอาดีกว่า นี่ไงเออผ่านแล้ว นี่ไงโอ้โห สุดยอดด่านต่อไปกันเลยรอดหรือเปล่าวะ โอ้โหนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมลองมาเหยียบนี่ก่อน ปั๊บหืม เอาเอาตัวไปเหรอเอาขาไปเอาตัวเหยียบไว้ไปเอากล่องเขียวๆนั่นน่ะกระโดดไปเออเอาขาผ่านไปเฉยๆได้ปะไม่ได้ <laughs> อันนี้ล่ะ อันนี้เอากล่องเขียวๆไปปิดอันนั้นไว้หรือเปล่าใช่ปะ ไอ เอาไปปิด เอา อุ้ยอะไรวะตกใจหมดผ่านมาได้ไงเนี่ยเออโผล่มาได้ไงผ่านบ้าอะไรพูดผิด เอาแล้วเราจะเอาตัวไปไงอ่ะเอาตัวพอตัวออกเอ้าพอตัวออกอันนี้ก็ตกลงอันอันแสดงว่าอันนั้นมันไม่มีผลอะไรวะ เราต้องทำไงวะเอาเอาอันเขียวๆขึ้นมานี้เหรอมันมันมันขึ้นได้เหรอทำงี้เหรอ นี่ไงโยนกล่องขึ้นไป แต่ตัวผมขึ้นไม่ได้ทำไงวะ <laughs> ผมรู้แล้วท่านผู้ชม ผมจะเอากล่องเขียวมาไว้นี่เว้ยแล้วก็ให้ขากระโดดขึ้นไปเนี่ยเออได้เฉยเว้ยแล้วก็ไปต่อตัว รู้แล้วท่านผู้ชมเอาใหม่เวรกรรม อย่างแรกให้ตัวออกมาก่อนแล้วก็เอาขานี่ดันในนี้เว้ยขึ้นไปด้วยเออ ให้ตัวเหยียบ เห็นไหมขามันจะขึ้นมา แล้วก็ให้ขาดันตัวนี้ขึ้นไปเว้ยเออเป็นไง ให้ตัวมายกดีกว่านี่ต่อตัวกันเลยนี่แล้วก็เอาลังมาวางไว้เนี่ย เห็นป่ะ แล้วเราก็กระโดดไปโอ้โหคิดไม่ได้วะผมเนี่ยโอ้ my god ชิวๆผ่านด่านเย็ดเค โอ้ด่านนี้อะไรวะเนี่ยมีอันนี้สองอันวะ แบกยกไปเลยปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวรอก่อน อืม มาถึงนี้แล้วทำไงเอากล่องมาวางกล่องเดียวพอปะวะเอาสองกล่องเหรอ มาเอาอีกกล่องหนึ่ง โอเคเอากล่องต่อกัน แล้วก็กระโดดขึ้นไปอันนี้คืออะไรวะ checkpoint เหรอนึกว่าผ่านด่านละ โหอันนี้อะไรวะเนี่ยแต่มันมีอันขาวๆนี่เว้ยเราต้องเอากล่องขึ้นไปหรือเปล่าวะแล้วผมจะเอากล่องขึ้นไปยังไงวะเนี่ย อ๋อรู้แล้วทิ้งไปก่อนแล้วก็กระโดดขึ้นแยกตัว นี่แล้วก็เอาตัวนี่ถือกล่องเออตัวมันค้างไม่ได้วะเอาขากระโดดขึ้นได้เลยปะ นี่ไงขาเรากระโดดสูงอยู่ เออขาขาขึ้นได้แล้วตัวขึ้นไงวะ เนี่ยผมโดดมานี่แล้วท่านผู้ชมขาเหยียบ แล้วตัวล่ะฮัลโหล <laughs> ไปไงวะเนี่ย ผมเอามาทั้งตัวแล้วตอนนี้ โอเคเอาเอาเหยียบไว้นี่เห็นไหมถ้าเหยียบนี่ประตูจะมีประตูบานหนึ่งเปิดเว้ย ดังนั้นเราจึงแยกร่างกันเอาขาไว้เอาตัวไว้ดีป่าวะเอาขาหรือเอาตัวไว้ดีวะ แต่มันมีกล่องด้านนี้ ให้เราดันกล่องอันนี้ออกไปด้านนอกแน่นอน นี่เอากล่องแล้วก็เอาขา มาต่อตัวแล้วก็เอาตัวถือกล่องเอาไปวางตรงนู้นอีกทีหนึ่งเออเป็นไงนี่ไง เอากล่องมาวางแล้วก็เข้านี้ เออผ่านแล้ว <laughs> ต่อมาอะไรวะเนี่ยมันถึงก็เหยียบตรงนี้เลย ถ้าเหยียบอันนี้อันนี้มันจะขึ้นข้างบน แต่ด้านนู้นมันสามารถเข้าได้ทั้งตัว มาฝากขาอยู่นี่ดีกว่าแล้วเอาตัวมาเหยียบ แล้วขาก็จะลอยขึ้น แล้วเราก็บังคับขาอ๋อรู้แล้วเอาตัวออก เอาขาดันอันเนี้ย เออ เอาดันไปดิที่ขึ้นวะ เอาตัวมาถือกล่องอันนี้ขึ้นไปเอาเอาขาเหยียบตรงนี้ แล้วก็ตัวถือกล่อง แล้วก็เอาทิ้งลงไปซะ เอาผมเอากล่องอันนี้มาทับแต่ทำไมอันนี้มันเดี๋ยว เอานี้ออกอันนี้มันก็ลงดิเอาขามานี่ก่อน ผมไม่โยนแล้วผมจะดันลงไปเบาๆมันจะตรงปะวะ เนี่ยท่านผู้ชมถ้าเราดันอันนี้ลงไปได้ขาเราจะขึ้นได้ไป ปั๊บอื้อเห็นไหม นี่แล้วก็ได้แล้วโอเค กระโดดเข้ามา เอายังไม่ผ่านอีกเหรออ้าวไฟดับอู้อันนี้อะไรเนี่ย ถ้าเหยียบอันนี้ประตูจะเปิดเว้ย โอ้แต่นี่วนเวียนมา โอเคไปทั้งตัว แล้วก็ มาหยิบนี่ หยิบไปไหนวะ หยิบไปไหนต้องเอาส่วนไหนส่วนหนึ่งเหยียบไว้เอาอยู่เฉยไฟติดเฉยเอาตัวหรือขาไปดีวะเอาขาไปดีปะวะแต่รู้สึกว่าเราเดินเราเราเดินออกอย่างนี้ไอ้ไอ้ไอ้ที่เหวี่ยงอย่างนี้มันมันมันจะมันจะหยุดจุด แต่เราเอาตัวยกให้ดีกว่าเว้ย วางแล้วก็ออก แล้วก็เอาขาไปกับอันเนี้ยเอาตัวมาเหยียบอันเนี้ย หยุดเออใช่ป่ะวะ แล้วก็เอาขาดันดันกล่องนี้ไปใส่อันนั้น เนี่ยถ้ามาใส่ในประตูจะเปิดเว้ยโอเค ได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะล่วงมันจะล่วงเฮ้ย เฮ้ยผมใช้วิธีเดินแบบนี้ แล้วก็เดินออกไปอีก <laughs> ได้เว้ยวิธีนี้ แล้วก็เอากล่องมาเออ แต่ขาฉันล่ะ เราต้องเอาขา เอาตัวนี้เดินขึ้นไปเนี่ย ให้ขาเหยียบแล้วให้ตัวมา เจอ แล้วก็ให้ตัว นี่ไงมาต่อเอาขา นี่ไงต่อได้แล้วแล้วก็ผ่าน เออวิธีนี้ก็ได้โหอะไรวะอันนี้อะไร อันนี้เข้าได้แต่ขาทิ้งตัวไปซะ ขาวิ่งเข้าไป ไปไหนไม่รู้ อ้าวแรกก็ล่วง <laughs> โอ้โห ขอ checkpoint ก่อนได้ปะ อันนี้เราต้องเอาลูกอันนี้ไปยังไงวะ หรือดันมาแค่นี้ อ้าวล่วงเดี๋ยวเราลองไปต่อตัวดิ ไปแบบนี้ได้ป่ะท่านผู้ชม เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็กระโดดขึ้นไปเลย ไม่ได้ว่ะเนี่ยมันต้องเอาอันนี้มาไว้บนนี้คืออย่างงี้แล้วก็แยกล่างแล้วก็เอาขากระโดดขึ้นมาขาเหยียบนี้ พอเหยียบนี้อันนั้นมันจะขึ้นเห็นป่ะ เออตัวขึ้นนี้ ขาเหยียบตัวขึ้น เออแล้วผมจะเอาอันเขียวๆนี้ไปใส่อันนั้นได้ไงวะอ๋อรู้แล้วท่านผู้ชมขามันเข้านี้ได้เว้ยผมต้องกระโดดไปนู่นไปหาตัวที่ถือกล่องเออวะนี่ไงเอาขามาเนี่ยแล้วก็ ต่อตัวกันแล้วก็ถือกล่องเข้าไปเลย <laughs> ถ้ากล่องไปโผล่ด่านหน้านี่ฮาเลยนะอันนี้ด่านอะไรวะเนี่ยอันนี้กระโดดขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเป็นตาช่างอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยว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 ผมขอถ่วงน้ำหนักก่อนแป๊บนึง ฝากขาไว้เนี่ย ไม่ได้มันต้องฝากตัวไว้ แล้วก็เอาขาไป แล้วก็กระโดดขึ้นเนี่ย แล้วก็เอาขาดันกล่องเหรอ เออดันกล่องมันใส่นี่ดิ ตัวมันจะเด้งขึ้นมาใช่ป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ้าวมันมันไม่เด้งอะ อ๋อเอามาถ่วงน้ำหนักไว้ก่อนแล้วก็เอาขามารับตัว เออนี่ไงนี่ไงมันจะไหลมันไหลกลับไปกลับมานะท่านผู้ชม <laughs> มัวแต่เล่นอยู่เดี๋ยวมันตก เออเดี๋ยวไอ้เขียวตกมันจะยากกว่าเดิมอันนี้อะไรเนี่ย ยิงปืน ยิงไปไหนอ่ะเลยบอกนะชูดบาสเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ระยะนี้ไม่พลาดเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่คือปุ่มอะไรอ่ะอ๋อปุ่มให้มันแหงนขึ้นปรับทิศทาง ให้มันแหงนประมาณไหนวะประมาณนี้ได้ปะ นี่ต่ำไปปะวะหนึ่งสอง อันนี้อันนี้อันนี้ต่ำไปปะเดี๋ยวนะสูงขึ้นมาอีก ไปไป ไปยิงมั่วไปเรื่อย เข้าไหมเออเข้าแล้ว แล้วก็จะเปิดทางให้เราแบบนี้โอ้โหมันยากตรงแบบเล็งปืนยิงลูกบาสนะท่านผู้ชม แล้วเราก็จะผ่านเหยียดเคไม่ผ่านง่ายป่ะด่านเนี้ยผ่านเร็วไม่ได้ใช้เวลานานอันนี้ด่านอะไรเนี่ย อันนี้ไปได้ทั้งอ้าว ในบอกไปได้ทั้งตัวไง มีบันไดให้เราโหอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้เข้าได้ครึ่งตัวเหรออ๋อ อ๋อถ้าเราขาเหยียบอันนี้มันจะมีอันข้างในส่งเว้ย เอาตัวมาเหยียบ ขามาเหยียบเนี่ย ตัวล่ะ โอ้โหเราต้องเอาตัวเดิน เฮ้ยเฮ้ย เอออุ้ยต้องรีบ เอาแล้วเราขามาไงอ่ะ อ้าว โอมาท่านผู้ชมเอาไว้แค่นี้ก่อนก็ได้วะด่านนี้ค่อนข้างยากนะมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าใครอยากเล่นลิงก์อยู่ใต้คลิปนั้นถือว่าท้าทายดีเว้ยโอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายโอ้โหเฮ้ๆไปแล้วไปแล้ว